Okay, let's go.
ครับสวัสดีครับตื่นเต้นจังเลยวันนี้
Versace
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับตื่นเต้นจังเลย
เล่นเหรอ
พร้อมครับ
ไปเนาะ ค่ะอ่ะ
ครับ
วันนี้เป็นตัวแทนแบรนด์
ครับผมวันนี้เป็นตัวแทนของ Versace น้ำหอม Versace ที่มาร่วมงาน Central Beauty Awards สองพันยี่สิบห้า ครับ ใช่ครับใช่ก็มีโอกาสได้รับรางวัลเป็น Best Fragrance Everyday ใช่ครับผมก็ดีใจมากๆครับ
กลิ่นกลิ่นพี่ปอนต้องแนะนำ everyday ของ Versace
จริงๆแล้วอ่ะถ้าพูดถึงน้ำหอม Versace ผมว่าชอบทุกกลิ่นแหละคือมันก็จะมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันแต่ว่าถ้าตัวที่ใช้เป็นประจำของผมก็จะเป็นตัวอ่า Eros Energy ครับ
ยังไงคะเหมาะเหมาะกับที่ยังไง
รอคุณทียังไงล่ะครับ คือผมรู้สึกว่ากลิ่นมันจะมีความออก woody citrus หน่อยๆก็สามารถใช้ได้ทุกวันไม่ว่าจะแบบออกไปทำงานอะไรอย่างนี้จริงๆแล้วอยากแนะนำให้พี่ๆทุกคนนะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับ
อย่างเวลาเราเวลาเราฉีดนี่คนทักไหม
มีคนทักครับผมอย่างแบบอ่าผมใช้เนี่ยผมไปตัดผมก็มีก็ช่างตัดผมก็ทัก
อ่า
แล้วก็
ทักว่าหอมจังเลย
แล้วแล้วคุณใช้อะไรคะ
ว่าคุณพี่ใช้อะไร
อ่ะถ้าอย่างนั้นฝาก
ครับผมเนี่ยก็อยากจะฝาก Versace Eros Energy ด้วยนะครับผมก็จริงๆแล้วอยากจะแนะนำก็สามารถใช้ได้ทุกคนนอกจากตัว Versace Eros Energy เนี่ยก็จะมีอีกหลายกลิ่นมีกลิ่นของผู้หญิงด้วยที่เป็นตัว Dylan Purple ก็แนะนำครับ
อ่าอ่ะพี่ขอย้อนไป
ได้สิจ๊ะได้สิจ๊ะ
ขอย้อนไป outing อีกนิดนึงได้ไหมวันนั้นพูดถึงแต่เซเลอร์มูน
ได้เลยครับได้เลย เซเลอร์มูนครับ
วันนี้อยากพูดถึงสไปเดอร์แมนบ้างได้ไหม
อยากพูดถึงสไปเดอร์แมนได้ครับได้ ก็เอาจริงๆแล้วถ้าเกิดพูดถึงวันแต่งตัววันนั้นก็ คือคิดไว้หลายแบบว่าจะแต่งเป็นอะไรดีแต่ว่าเตรียมไม่ทันเพราะว่าช่วงนั้นก็มีทำงานเยอะแล้วก็ถ่ายคุณพีด้วยคิดไม่ทันตอนแรกคือที่คิดไว้อะ อยากแต่งเป็นแบบ ตัวในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่า
อเวนเจอร์
เรียกว่าอะไรนะ พวกจูจูสึไคเซนอะไรพวกการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับใช่แต่ว่าไม่ทันเตรียมไม่ทันก็เลยต้องแต่งเป็นสไปเดอร์แมนที่มีแค่หน้ากาก
อ่า
ใช่
แล้ว
ครับ
เมื่อไหร่จะเห็นรูปสไปเดอร์แมนโชว์
ผมเห็นแล้วว่าทุกคนแบบถามกันเนี่ยเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันที่
ครบรอบห้าปีใช่
ครบรอบห้าปีใช่ครับผมก็เห็นทุกคนเฝ้ารอชุดเซเลอร์มูนครับผมก็ ลุ้นต่อไปครับผมแต่ว่าเดี๋ยวสักวันจะปล่อยมาให้เห็นครับ
อะยังไงเป็นสำหรับความสัมพันธ์ห้าปีของเรา
ครับผมเอาจริงๆแล้วดีใจมากๆนะเพราะว่าคือ ตกใจมากเพราะว่าเวลาผ่านไปเร็วมากเลยคือกลับไปนั่งย้อนดูคืออย่างเมื่อวานเนี่ยที่ไปออกงานนะเราใส่ชุดสีม่วงใช่ไหมก็ มีคนเอามาเทียบกันว่าเราเคยใส่ชุดนี้แล้วเมื่อห้าปีก่อนก็รู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมากๆครับผมก็เป็นความประทับใจทั้งทาง partner ของผมแล้วก็แฟนๆทุกคนมากๆก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนสำหรับใครที่อยู่มานานแล้วหรือว่าใครที่เข้ามาใหม่ก็ขอบคุณมากๆนะครับ
มันโตขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะเนาะเราทั้งตัวเราเองทั้งแฟนคลับเอง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับอย่างเมื่อเช้าผมเห็นที่ที่ภูวินลงที่เป็นแบบ อ่าวิดีโอแบบรวมพลสมัยน่าน่าจะสามสี่ปีก่อนก็โอ้โหเราสองคนก็โตขึ้นเยอะนะเนี่ยอะไรแบบนี้
สำหรับแฟนคลับมันเป็นแรงผลักดันให้ปอนยังไงบ้าง
จริงๆแล้วผมคุยกับภูวินตลอดเลยครับแบบในในมุมมองของแฟนคลับเวลาเขา โพสต์ถึงเราหรือเวลาเขาพูดถึงเราอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงแล้วผมรู้สึกแบบ ดีใจมากๆนะที่มีแบบแฟนๆคอย support คือเราเข้าใจความรู้สึกของทุกคนเลยว่าแบบ วันไหนที่เขาเจอเรื่องแย่ๆมาแล้วเขาแบบเจอพวกเราหรือว่าเห็นรูปพวกเราแล้วเขามีความสุขก็ผมก็จะพยายามอัปเดตโซเชียลบ่อยๆให้ทุกคนได้เห็นกันครับ
ภูวินเคยบอกว่าความสัมพันธ์ของเราสองคนเป็นมากกว่าเพื่อนมันไม่ใช่แฟน
มากกว่าเพื่อนแต่ยังไม่ใช่แฟน
ครับ
ห้าปีผ่านไปแล้วยังไงคะ
จริงๆแล้วก็หนีผ่านไปเร็วมากก็อย่างที่คุณวินบอกเลยคือ มันก็อยู่ด้วยกันทุกวันนะครับผมใช่
แต่เป็นไง
ก็จริงๆแล้วชีวิตนี้ผมไม่เคยคบกับใครเกินห้าปีนะครับ
เออ
ครับผม
เออแสดงเปลี่ยนความสัมพันธ์ไหม
ใช่ครับ เป็นความสัมพันธ์ไหมครับก็ก็เป็นอย่างนี้ไปต่อไปเป็นความสุขมากๆครับ
มันเริ่มมีแบบว่าคำจำกัดความสำหรับตรงนี้ไหมคะ
ตอนตอนเออ
อะไรนะครับ
เริ่มให้คำจำกัดความสำหรับตรงนี้ได้บ้างไหมคะ
จริงๆก็ก็ให้ได้นะเพราะว่าคืออ่าอย่างที่อ่าถ้าเกิดภูวินเคยสัมภาษณ์เนี่ยในรายการภูวินจะเคยบอกว่า เหมือนกับเราต้องแบบทำความรู้จักกันเรื่อยๆคือมันเริ่มจากการที่เราแบบ ทำงานกันมาก่อนเลยโดยที่เราไม่ได้ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้คุยกันในเรื่องชีวิตประจำวันอะแต่พอวันเวลามันผ่านไปเราก็ได้มีโอกาสใช้ชีวิตด้วยกันค่อนข้างเยอะครับผมจนแบบวันนี้ผมรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของพวกเราสองคนคือดีมากๆจริงๆอันนี้ก็พูดตรงๆเลย ครับผมใช่
แล้วแล้วตอนจะให้อย่างไรคุณวินบอกว่าเพื่อนไม่ใช่เพื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เออเออนั่นแหละ
ไม่ใช่เพื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์ก็
เออเราเราเรามีคำจำกัดความแบบเขาไหมสำหรับเราอะเรามอง
แล้วพอแล้วพอ
ผมก็คิดเหมือนกันครับ
ว่ายังไง เหมือนกัน
คิดเหมือนกันครับผมใช่เพราะว่าคืออย่างที่บอกอะแม่กับคุณยายมาแบบเนี่ยอยู่กับผมเนี่ยผมยังเจอน้อยกว่าภูวินเลยครับ
อ่า อ่า
ใช่ครับใช่ใช่แล้วก็อยู่ด้วยกันจริงๆแล้วก็ดีใจครับผมที่มีภูวินเป็น partner เพราะว่าก็ในห้าปีที่ผ่านมาเราสองคนก็ช่วยกันแล้วก็จับมือกันเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆครับ
เขาเป็นความ support ของเรา
จริงๆแล้วอ่ะภูวินอ่ะ support ผมดีมากๆเลยถ้าเกิดพูดตรงๆคือมันจะเป็นในมุมที่ไม่ค่อยมีใครรู้แล้วกันเพราะว่าเราสองคนไม่ใช่สายแบบเล่นโซเชียลหรือว่าแบบ ประทาน moment เยอะมากอย่างที่ทุกคนชอบแซวกันแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยคือภูวินจะคอยแบบ support แล้วก็นึกถึงผมตลอดเวลาครับ
มัน
ใช่
มันเลยมีวิดีโอที่เผยแพร่ไม่ได้อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่คืออย่างที่ทุกคนเห็นอยู่แบบ เบื้องหน้าอาจจะไม่ค่อยลงหรือแบบอยู่ไกลกันแต่ว่าเบื้องหลังก็อย่างที่คนเห็นแหละครับ
มันต้องมีการเรียกร้องอะไรไหมคะเพื่อที่ได้แบบว่าเห็นอะไรตรงนี้บ้างอะไรอย่างนี้
จริงๆแล้วผมคิดว่ามันเป็น magic บางอย่างสำหรับสำหรับคุณพีเหมือนกันเพราะว่า อยากให้ทุกคนรอดูคุณพีเพราะว่าคุณพีก็ค่อนข้างที่จะหวานผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะแบบ รอคอยอยากอยากเก็บไว้ที่เดียวอะครับอยากเก็บไว้ที่เดียวใช่
อยากให้ปอนเล่า magic การที่มีภูวินในชีวิตมันเป็นยังไงบ้าง
จริงๆแล้วมันเหมือนกับว่าเป็นแบบ เป็น partner ที่แบบที่เราแคร์มากๆนะเพราะว่าอย่างสมมติเวลาเราไปทำงานด้วยกันหรือว่าแบบแม้กระทั่งงานเดี่ยวอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเวลาเราจะพูดถึงวินมันก็ มันคือเรื่องของการให้เกียรติกันด้วยครับนอกจากการที่เราจะ take care กันแล้วกันนะ ผมรู้สึกว่าการที่เราจะทำงานด้วยกันเป็น partner เนี่ยมันต้องแบบ มันต้องเห็นตรงกันแล้วก็จับมือเดินไปพร้อมกันนะครับ
แล้วความเห็นตรงกันสำหรับปอนคือ
อะไรนะครับ
ความเห็นตรงกันสำหรับปอนกับภูวินเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไร
ผมว่าผมว่าเป็นในเรื่อง goal ความฝันแล้วก็เป้าหมายแหละเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างภูวินก็เป็นเป็นสายศิลปินเหมือนกันคือภูวินอ่ะตั้งใจกับเรื่องการร้องเพลงมากๆใช่ก็เราก็เป็นสายแบบศิลปินที่เป็นแบบเป็นบอยแบนด์อะไรอย่างเงี้ยเราก็มีเป้าหมายว่าเราอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวให้ตัวเองแบบเติบโตไปพร้อมกัน แบบคือสามารถแยกกันทำงานแบบเติบโตได้แบบก็ดีทั้งคู่แต่ว่าพอมาอยู่ด้วยกันก็ดียิ่งกว่าไปเรื่อยๆครับผม
เหมือนเราสัมภาษณ์เรื่องชีวิตครอบครัวเหมือนกัน
จริงๆก็อยากอยากมีโอกาสได้พูดเหมือนกันเพราะว่า ไม่ค่อยมีโอกาสได้พูดใช่ครับใช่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 เพราะว่าผมก็เห็นว่า
อ่า พูดอะไรพูดอะไร
อะไรครับ
พูดไปแล้วหน่อย
ก็พูดอยู่
<laughs> พี่พูดถึงอยู่พี่
พูดอยู่พูดอยู่
ถ้าสัมภาษณ์คู่จะเป็น moment แบบนี้ไหมคะคือเราจะพูดแบบนี้ด้วย
จริงๆแล้วคือเราสองคนจะไม่ค่อยพูดอะไรกันเยอะครับผมคือมันก็ เราจะไม่ค่อยชมกันละกันละกันแต่เหมือนกับว่าเราก็จะรู้กันเนี้ยคือสมมติถ้าเกิดคุยอยู่ด้วยอย่างเงี้ยผมก็คงไม่ได้แบบ ไม่ได้พูดอะไรอย่างเงี้ยหรอกไม่ค่อย
อ่า อ่าในวันนี้เขาไม่อยู่แล้วเราอยากบอกหรือขอบคุณอะไรเขาบ้าง
ก็ก็อยากจะขอบคุณละกันเพราะว่าตั้งแต่วันแรกก็วันนี้ก็เป็นวันที่เราได้ทำงานด้วยกันมาห้าปีก็อยากจะขอบคุณจริงๆเพราะว่าผมจะบอกตัวเองเสมอเลยว่าแบบถ้าเกิด วันนั้นอ่ะผมไม่ไม่ได้พูด partner ผมอาจจะไม่ได้มีวันนี้ก็ได้ครับผมคือเราก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นถ้าเกิดเราไม่ได้เลือกทำเส้นทางนี้หรือว่าเราไม่ได้แบบ เลือก partner คนนี้หรือเขาไม่ได้เลือกเราผมว่าผมก็คงไม่ได้แบบเติบโตมีคนรู้จักมีคนให้ความสนใจแบบนี้
แต่อย่างความเติบโตของปอนนะอย่างปีนี้เราเห็นความชายของปอนมาก
ครับ
หลายๆด้าน
อะไรเงี้ยเออเราเออรู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆแล้วก็รู้สึกแบบ มันมันเร็วมากไปเหมือนกันเพราะว่า อ่าปีนี้ค่อนข้างแบบมีอะไรหลายๆอย่างในชีวิตที่ค่อนข้างเปลี่ยนในเรื่องของการทำงานแต่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่มันเป็นตัวที่แบบ ทำให้พวกเราพัฒนาขึ้นมันเป็นในเรื่องของการที่เราไม่หยุดดูแลตัวเองแล้วกันครับใช่ผมเชื่อว่าไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่แบบทำงานในสายอะไรก็แต่ถ้าเกิดแบบ ดูแลตัวเองแล้วแบบเข้มแข็งไว้อะผมว่าทุกอย่างมันออกมาดีแน่นอน
อ่าแสดงว่าวันนี้แฟนๆก็จะได้เห็นรูปนั้นแล้วนะ
วันนี้เหรอครับ เฮ้ยเออจริงๆอ่ะเราเราเรา
เป็นของขวัญของขวัญ
เราเราเรามีเรามีรูปรูปรูปคู่กันหรือแบบรูปแอบถ่ายก็ก็เยอะแต่ว่าอยากปล่อยแบบ moment พิเศษไงแบบใน fan con อาจจะได้เจอเห็นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
อ่าแต่วันนี้ก็พิเศษไงวันนี้ก็พิเศษ
พิเศษเหรอ
เออ
รอดีกว่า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 
เออ อ่าอ่ะพูดถึงพระเอก
รอดีกว่า
เอ็ม วีของเราหน่อย
เพลงเอ็ม วี ใช่ไหมครับอ๋อใช่ก็มีโอกาสได้ไปเป็นเพลง เอ็ม วี ของน้องๆเฟลิสครับผมเพลง
ชอบเพลงเอ็มวี
อาบาคาดาบาก็ดีใจมากๆเพราะว่าอ่าน้องๆเลือกเราก็เป็นเป็นพี่เอกแล้ว คือเคยมีโอกาสเล่น เอ็ม วี ครั้งหนึ่งเมื่อเมื่อปีก่อนช่วงนี้เหมือนกันที่เล่น เอ็ม วี มิโซมาลีก็ปีหนึ่งผ่านไปก็ได้กลับมาเล่นอีกก็ดีใจมากๆครับ
อันนี้ถามน้องๆครับไหมเขาเลือกเราเพราะอะไรเพราะแบบเราหล่อเพราะว่า เอ็ม วี เรานั่งหล่ออย่างเดียวเลยนะ
ไม่รู้เลยครับจริงๆแล้วแบบไม่แน่ว่าอาจจะเลือกจากเบื้องบนก็ได้อะไรอย่างนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆครับ
เออ เอาเบื้องบน เบื้องบนเลยเหรอ
ใช่ครับคุณสถาพรอาจจะเป็นคนเลือกเองก็ได้
เออเล่นเล่นยากไหมในการที่แบบต้องหล่อตลอดเวลาใน
ขอบคุณ
เอ็ม วี นั้นอะ
โอ้ คือจะบอกสมมติถ้าบอกว่าโอ้เล่นไม่ยากเลยครับมันจะดูหลงไป
พูดได้พูดได้ลองเอาคุณทีมากบแล้วเราพูดได้เลย
ก็เอาจริงๆผมว่ามันจะมีความท้าทายอีกแบบมากกว่าเพราะว่าอย่างปกติคือ ผมว่ามันเป็นการรับบทที่แตกต่างไปนะอ่ะอย่างปกติเราทำงานกับกับ partner
อืม
แล้วล่าสุดเราทำงานที่เป็นแบบเล่นกับเพื่อนๆพี่ๆมิดเดย์ใช่ไหมนี่พอได้มาเล่น
เออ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 
เอ็ม วี ก็เป็นการทำงานอีกแบบหนึ่งเรียกว่าได้เติบโตได้แบบได้ลองทำหลายๆแบบครับ
เออ
ได้เต้น
ใช่
ทำ challenge ของเพลงน้องๆบ้างยังเต้น
เอ้ยทำแล้วนี่เราไม่เห็นเลยนะเนี่ยเพิ่งปล่อยโอ้โหเนี่ยเราไม่ได้ดูเลยอ่ะ
เพิ่งปล่อยเพิ่งปล่อยเพิ่งปล่อยพี่ดูแล้วพี่ดูแล้วพี่ดูแล้ว แต่พี่ดูพี่ดูพี่ดู
พี่ดูนะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
พี่โดพี่โด
หล่อมาก
พี่ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวกลับไปสไลด์ด้วยนะ
อันเต้นแบบเต้นเป็นปอนหรือเต้นเป็นคุณที
งั้นเราไปที่เขาตรงนี้เลยแล้วกัน
เต้นเต้นเหรอครับโอ้โห
เต้นเป็นปอนหรือเต้นเป็นคุณทีอันนั้นน่ะ
ชุดยังไม่พร้อมเลยอ่ะอืมใช่
เออ เออ
พี่อยากเห็นอีกทีนึงได้ไหมล่ะถ้างั้นน่ะพี่ไม่เห็นพี่อยากเห็นตรงนี้เลยได้ไหม
อะไรนะ ก็เต้นปึ๊บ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 นี่ประมาณนี้ ใช่ครับใช่ก็
โอเค
เรา
อ่ะ ขอบคุณค่ะคุณพี่ด้วยนะคะ
ครับ ตื่นเต้นนะนานๆทีผมจะได้แบบ สัมภาษณ์คนเดียว
ใช่ไหมพี่ตกใจ
วันติดแล้วนะ
สองวันติดใช่ครับใช่
เหมือนกันเมื่อวานที่ปอนบอก
อ๋อภาพนิ่งนะ
ได้ครับ
เขาบอกว่าคนที่จะใส่ชุดเวอร์ซาเช่ได้อะต้องหล่อ หล่อมากอย่างนี้เลยนะ เอาพี่ออมเร็วๆคนอื่นรอต่อคิวอยู่